สวัสดีค่ะ พบกับนุชเช่นเคยนะคะ ในช่อง Mama Boonyamee คลิปนี้จะพามาทำเมนูตีนไก่ดองรสเผ็ดเปรี้ยว กลิ่นหอม ทำเอาไว้ทานเล่นๆ หรือทานกับข้าว ก็อร่อยค่ะ ไปชมวิธีทำกันค่ะ ตีนไก่ค่ะ นำมาล้างน้ำและตัดเล็บออกให้หมดเลยนะคะ ตั้งหม้อเตรียมต้มค่ะ ใส่น้ำลงไปแค่พอท่วมไก่ค่ะ หลังจากนั้นใส่ตีนไก่ลงไป ใส่ขิง เกลือ หากมีเครื่องเทศใบกระวานโป๊ยกั๊กอบเชย ใส่ลงไปด้วยนะคะ จะได้มีกลิ่นหอมค่ะ ระหว่างต้มถ้ามีฟองให้ตักฟองออกด้วยนะคะ พยายามอย่าคนตีนไก่บ่อยมากค่ะ เพราะเดี๋ยวจะทำให้ตีนไก่นั้นแตกนะคะ เวลานำมาแช่หรือว่านำมาแกะกระดูกออกจะทำให้แกะยากค่ะ ทำให้ตีนไก่เละนะคะ แกะออกมาไม่สวย ปิดฝาต้มต่อไปเรื่อยๆจนตีนไก่สุก หรือจะต้มให้ตีนไก่นุ่มไปเลยก็ได้นะคะ จะได้เลาะกระดูกออกง่ายค่ะ เมื่อตีนไก่สุกได้ที่แล้วนะคะ ก็ตักขึ้นค่ะ จากนั้นล้างตีนไก่ให้เย็นค่ะ ล้างสัก สองสาม น้ำนะคะ เพื่อเอาความมันของตีนไก่ออกไปด้วยค่ะ ก็จะได้เป็นตีนไก่ที่สะอาดแบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเตรียมน้ำสำหรับแช่ตีนไก่ค่ะ เบกกิ้งโซดาปลายช้อนโต๊ะค่ะ หรือเอาแค่นิดเดียวนะคะ ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำลงไปกะปริมาณแค่พอท่วมไก่ค่ะ คนให้ละลายส่วนผสมเข้ากันค่ะ นำตีนไก่ที่เย็นแล้วนะคะ ลงไปแช่ นุชใช้เวลาแช่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงนะคะ หรือว่าจะแช่ข้ามคืนก็ได้ แต่ต้องแช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ จะทำให้ตีนไก่ของเรานั้นมีความแน่น รัดตัวขึ้นค่ะ เมื่อครบเวลาแล้วนำตีนไก่ออกมาพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ ตีนไก่ก็จะมีความแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็ฟูขึ้นมานิดนึงค่ะ จากตีนไก่ที่เราต้มจนนุ่มค่ะ ตอนนี้กลับมาแข็งแล้วนะคะ เราจะเอาไปเลาะกระดูกออกนะคะ เพื่อให้รับประทานได้ง่าย แล้วก็รับประทานได้แบบเต็มๆคำเลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราก็เตรียมเลาะกระดูกได้เลยค่ะ นุชก็จะใช้ปลายช้อนโต๊ะของเรานี่แหละค่ะ กรีดลงไปที่ตีนไก่แบบนี้เลยนะคะ ค่อยๆเซาะด้านข้างๆที่ติดกับกระดูกออกก่อนค่ะ จากนั้นใช้แหนบดึงหรือว่าใช้มือหักออกแบบนี้ได้ง่ายๆเลยค่ะ แต่ถ้าใช้แหนบจะง่ายกว่าใช้มือดึงออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้ไม่เจ็บมือด้วยค่ะ แต่วันนี้นุชไม่มีแหนบนะคะ ก็เลยต้องใช้มือดึงหักเอาแบบนี้ค่ะ แต่ก็ทำง่ายดีเหมือนกันค่ะ ทำแป๊บเดียวก็เสร็จ นุชทำทานเองนะคะ ก่อนทำนุชก็ล้างมือเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใส่ถุงมือมันจะแกะไม่สะดวกนะคะ ถ้าเราต้มตีนไก่สุกดีหรือว่าต้มจนนุ่มนะคะ ก็จะทำให้เราเลาะกระดูกออกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ กระดูกจะร่อนดีค่ะ แล้วก็ส่วนเอ็นไก่ก็จะไม่หลุดออกไปด้วย เสร็จแล้วกับการเลาะกระดูกตีนไก่ทั้งหมดนะคะ ก็จะได้หน้าตาออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมน้ำดองกันค่ะ ใช้เป็นน้ำร้อนหรือว่าน้ำต้มสุกนะคะ ประมาณ สี่ร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใส่น้ำส้มสายชูลงไป สามสิบถึงสี่สิบมิลลิลิตร น้ำตาล หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะ คนผสมให้เข้ากันค่ะ ในส่วนของความเปรี้ยวและความหวานนั้นนะคะ สามารถกะปริมาณเอาตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ใส่พริกดองน้ำส้มลงไปค่ะ แล้วก็พริกสดนะคะ พริกสดหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จะเพิ่มความเผ็ดให้กับตีนไก่ ใส่กระเทียมลงไป สองถึงสาม กลีบนะคะ หั่นเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ หรือว่าจะทุบลงไปด้วยก็ได้นะคะ จะได้มีกลิ่นที่หอมขึ้น คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ จากนั้นก็นำตีนไก่ลงไปแช่ได้เลย อย่าลืมชิมน้ำก่อนนะคะ ว่ารสชาติกลมกล่อมดีหรือยังค่ะ รสชาติของตีนไก่จะออกเปรี้ยวเผ็ดและหวานนิดๆนะคะ หรือถ้าชอบแบบสดชื่นมีกลิ่นมะนาวก็บีบมะนาวใส่ลงไปด้วยค่ะ แช่ตีนไก่ไว้ในอุณหภูมิห้องประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเก็บในตู้เย็นค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ตีนไก่ดองรสเปรี้ยวเผ็ด รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากค่ะ ตีนไก่มีความแน่นกรุบๆและเด้งๆนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยหรือว่าจะทานเล่นๆก็เพลินดีค่ะ